คุณผู้ชมคะตามที่เกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกยกดัมชนสะพานลอยบนถนนทางหลวงหมายเลข 34 เทพรัตน์สมุทรปราการ ขณะนี้ได้เคลื่อนย้ายวัสดุและทำความสะอาดผิวจราจรเรียบร้อยค่ะ พร้อมกับเปิดการจราจรให้ประชาชนใช้เส้นทางได้ตามปกติ จากกรณีรถบรรทุกยกดัมกระแทกสะพานลอยคนข้ามจนโครงสร้างถล่มลงมาทับหัวรถบรรทุกและรถกระบะกีดขวางการจราจรช่องทางหลักขาเข้าถนนเทพรัตน์หรือบางนาตราดส่งผลให้มีผู้ติดค้างและได้รับบาดเจ็บตามที่ได้มีการนำเสนอข่าวไปแล้วนั้นซึ่งนายสุภมิตรชินศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเปิดเผยนะคะว่าภายหลังเกิดเหตุได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเข้าพื้นที่ทันทีโดยจำเป็นต้องเลื่อนการเปิดใช้ช่องทางจราจรเนื่องจากรถเครน2คันไม่เพียงพอในการยกเคลื่อนย้ายสะพานลอยซึ่งมีน้ำหนักกว่า 60-70 ตันขณะนี้อยู่ระหว่างประสานรถเครนเพิ่มเติมคาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จในช่วงเย็นพร้อมกับขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงเส้นทางดังกล่าวชั่วคราวค่ะด้านของคนขับรถบรรทุกซึ่งได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยทางตำรวจนะคะก็ได้เข้าประกบเพื่อรอดำเนินการตามกฎหมายขณะที่ผู้เสียชีวิตคือนายหนุ่มอายุ 57 ปีคนขับรถกระบะบรรทุกไข่ไก่ลูกจ้างร้านส่งไข่ในจังหวัดสมุทรสาครส่วนผู้บาดเจ็บยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์ขณะที่นายปิยพงษ์จิวัฒนกุลไพศาลอธิบดีกรมทางหลวงระบุนะคะว่าสะพานลอยเสียหายยาวประมาณ 15-16 เมตรโดยสาเหตุเกิดจากรถบรรทุกยกดัมค้างไว้และชนด้านข้างสะพานซึ่งโครงสร้างไม่ได้ออกแบบให้รับแรงในลักษณะดังกล่าวโดยความเสียหายจะแยกการดำเนินการเป็นส่วนคดีความและส่วนการซ่อมแซมหรือก่อสร้างใหม่ ซึ่งล่าสุดค่ะทางกรมทางหลวงได้ดำเนินการเคลื่อนย้ายซากวัสดุทำความสะอาดผิวจราจรและเปิดการจราจรบนถนนทางหลวงหมายเลข 34 ช่วงกิโลเมตรที่ 34+500 ขาเข้ากรุงเทพมหานครให้สามารถสัญจรได้ตามปกติแล้วพร้อมกับประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนใช้เส้นทางได้อย่างปลอดภัยค่ะ